สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมต๊อบรถมือ 2 อีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ผมพามาชม Civic FB 1.8 ES Sport เลยนะครับคันนี้ถือว่าเป็นโฉมที่สวยมากและเป็นรุ่นท็อปเลย นี่บอกเลยคันนี้ปี 2014 เลขไมล์เพียงแค่ 130,000 160,000 โลเท่านั้น ราคาแค่ 379,000 บาท ฟรีดาวน์จัดได้เต็มนะครับ ผ่อนอยู่แค่ประมาณ 7,000 บาทสำหรับคันนี้ผ่อนถูกมากฟรีดาวน์นะครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่แค่ 7,000 บาท ถ้าใครสนใจนะรีบติดต่อเข้ามาด่วนๆเลย หรือใครอยากชมรายละเอียดเพิ่มเติมคันนี้นะ เดี๋ยวผมพามาชมในคลิปนี้ มาเรามาที่ด้านหน้ากันก่อนนะสำหรับคันนี้เจ้าคันนี้นะตาโลโก้ Honda นี่ก็จะเป็นโครเมียมกระจังด้านหน้าเป็นลายรังผึ้งแบบนี้นะรูระบายด้านหน้านะ ไฟหน้าได้เป็นแบบโปรเจคเตอร์แล้วนะครับ สวยงามแบบนี้เลยโคมไฟอยู่ในสภาพดีนะครับ ดูให้ดูไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้แล้วนะชุดแต่งรอบคันเลยนี่ สวยมากๆสำหรับคันนี้ แล้วป้ายทะเบียนดู 123 เลยโอ้โหสวยจัดๆนะสำหรับคันนี้ดู โคมไฟนะริ้วรอยไม่มีแตกแน่นอนนะ ตัวสีตัวรถได้เป็นสีขาวนะ บอดี้ตัวรถได้เป็นสีขาวสวยงามสภาพดีเลยดู ชุดแต่งรอบคันมีมาให้แล้วนะ สเกิร์ตรอบคันหล่อๆแบบนี้นะ เรามาดูที่ด้านล้อแม็กกันนะครับล้อแม็กนี่ บอกเลยคันนี้ได้แม็กสีดำปัดหน้าเงาด้วยโอ้โหยางปี 2023 ด้วยนะครับล้อแม็กเป็นล้อแม็กขอบ 16 นะครับนี่ยางจะเป็น 205/55 นะครับยางปี 2023 เลยนะสภาพดีเอาไปพร้อมใช้งานเลยนะ สวยงามมากสำหรับคันนี้ ราคาดีๆนะ 379,000 บาทนะ บอดี้ตัวรถนะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกอไม้นะ โช้คหน้าไม่มีรั่วซึมแน่นอน นี่ ข้อตรงข้อต่อตัวรถนะครับ ดูแนบชิดสนิทนะ ไม่มีอ้าแบบนี้นะเหลี่ยมคมตัวรถชัดเจนแบบนี้เลยนะ นี่ตอนนี้เราสตาร์ทรถให้ดูอยู่นะ เครื่องเดินนิ่งมากนะสำหรับคันนี้เครื่องเดินนิ่งมากเครื่องดีเลย ไมล์แค่110,000 160,000โลเท่านั้นนะ สวยมากสำหรับคันนี้นะไฟเลี้ยวให้ที่กระจกมองข้างเรียบร้อยแล้วกระจกเป็นแบบเปิดพับไฟฟ้าแล้วนะครับ นี่สวยงามแบบนี้นะ กระจกเป็นกระจกแท้เดิมจากโรงงานเลยนะสำหรับ Honda นี่มีตา Honda ด้วยนี่ สวยนะคิ้วกันสาดติดมาให้แล้วเรียบร้อยนะ ฟิล์มติดมาให้รอบคันเลยสำหรับคันนี้สวยแบบนี้เลยนะ Smart Entry มีมาให้แล้วนะครับนี่มือเปิดได้เป็นแบบโครเมียมนะครับ เป็นกุญแจแบบ keyless เดี๋ยวเราเปิดภายในให้ดูกันสำหรับคันนี้นะ มาดูที่ด้านภายในนะครับ ภายในคันนี้ได้เป็นเบาะหนังเดินด้วยด้ายสีขาวนะครับคุมโทนดำเลยภายใน นี่เป็นแบบปรับไฟฟ้าด้วยสำหรับคนขับเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้านะครับคันนี้ยังไม่ทำการปรับสภาพนะครับ บอกเลยเพิ่งเข้ามาแล้วเดี๋ยวติดจองแน่นอน ถ้าพี่ตัดสินใจช้าเดี๋ยวเรามาดูภายในกันดีกว่า อ่ะเรามานั่งที่ด้านภายในนะครับภายในคันนี้ได้เป็นพวงมาลัย multifunction cruise control นะพวงมาลัยสภาพดีเลยสวยงามแบบนี้นะ อาจจะมีร่องรอยการใช้งานเล็กน้อยนะครับ ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเราจัดการให้นะ ร่องรอยตามการใช้งานนะรถปีนี้เข้าปีที่ 10 แล้วนะครับก็ต้องมีร่องรอยตามการใช้งานตามอายุไขนะครับแต่ราคาดีมาก เป็นรุ่นท็อปเลยนะสำหรับคันนี้ Civic FB รุ่นท็อปเลย นะแอร์ได้เป็นแบบออโต้แล้วเรียบร้อยปรับอุณหภูมิได้นะครับนี่ ปรับแรงลงแรงลมหรือว่าเปิดเป็นออโต้ได้นะครับ แต่นี้หูตารถอยู่นะแอร์เย็นมากหน้าจอกล้องถอยมีมาให้แล้วเดี๋ยวเราให้ดูกล้องถอย นี่ กล้องถอยเส้นกะระยะมีมาให้แล้วครบๆนะ สามารถปรับมุมมองได้นะ นี่ สามารถปรับมุมมองได้เลยนะ ถ้าใครสนใจนะบอกเลยคันนี้ออปชั่นมาเต็ม ดูหน้าจอนะเป็นแบบไมล์ดิจิตอลแล้ว วัดรอบก็อยู่ด้านตรงนี้นะ ด้านบนตรงนี้ก็จะเป็น ไมล์เลขไมล์นะ กิโลเมตรนะ เป็นแบบดิจิตอลนะ สวยงามแบบนี้เลยนี่ power outlet มีมาแล้ว HDMI อะไรมีมาให้ครบเกียร์ออโต้นะครับคันนี้ที่วางแก้วน้ำถึง 2 ใบเลยด้านตรงนี้นะ นี่สามารถเสียบแก้วน้ำลงไปได้นะ เบรกมือเป็น manual นะครับ สภาพเบาะผมบอกเลยดูสวยงามเลยนี่ สภาพดีเลยเบาะไม่มีช้ำนะ นี่สวยนะ ผมบอกเลยสำหรับคันนี้ที่เก็บของมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับแอร์บงแอร์แบ็กเรามีเอกสารเล่มให้พร้อมนะไม่ต้องห่วง ซื้อสดมีเล่มให้พร้อมนะครับ เรามาดูที่ด้านบน ด้านบนหลังคาจะมีไฟส่องสว่าง2ดวงนะตรงนี้ แล้วก็ด้านหลังอีกดวงหนึ่ง นี่ หลังคาผมบอกเลยสภาพดีนะ ยังไม่ทำการปรับสภาพนะคันนี้ สภาพดีเลยแบบนี้อาจจะมีร่องรอยดำๆนิดหน่อยนะ ไม่ต้องห่วงเราดูแลให้หมดนะคันนี้เพิ่งเข้ามาเราก็มาถ่ายรีวิวให้พี่ๆดูก่อนเลยนะ ให้พี่ๆได้ตัดสินใจก่อนเลยนะ เพราะบอกเลย รถเรามีหมุนเวียนทุกวันเข้าออกตลอดนะ จองมีจองทุกวันมีปล่อยทุกวันนะลำโพงมีมาให้ครบๆนะครับ นี่ ที่ประตูก็มีลำโพงมาให้นะ โหมด econ ก็มีนะ สวยงามแบบนี้เลย ใครสนใจนะรีบติดต่อเข้ามาด่วนๆเลยนะ นี่หน้าจอมีมาให้ครบๆนะครับ ถ้าใครสนใจรีบติดต่อมาด่วนๆเดี๋ยวพามาดูด้านนอกกันดีกว่า คันนี้ได้เป็นกุญแจ keyless นะ Engine Start Stop มีมาให้แล้วนะครับ นี่เรามาดูที่ประตูนะ กระจกเป็นออโต้บานคนขับนะครับ นี่ที่พักแขนตรงนี้ก็จะเป็นหนังเดียวกับตัวเบาะเลยนี่ สวยงามแบบนี้เลยนะ มาดู body ตัวรถกันโครงสร้างตัวรถด้านนอกนะ โครงสร้างตัวรถนะ ให้ดูได้แบบนี้เลยเม็ดอาร์คมีครบนะครับ นี่เม็ดอาร์คเห็นชัดเจนแบบนี้เลย สวยงามนะครับ ผมบอกเลยคันนี้สภาพดีมาก 379,000 บาทเท่านั้นนะ เป็นรถมือเดียวด้วยคันนี้ รถมือเดียวด้วยสภาพหัวน็อตนะ ไม่มีขยับเลยแผ่น scuff plate นี่ Civic มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ สเกิร์ตชุดแต่งด้านข้างมีมาให้แล้วนะ สีดำสีดำเงาแบบนี้นะ ผมปิดให้ดู นี่ สีดำเงาแบบนี้นะสภาพดีสภาพสวยเลย เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันบ้าง ด้านหลังนะครับเราถอดเบาะไปทำการปรับสภาพอยู่สำหรับคันนี้นะไม่ต้องห่วงเราทำการดูแลให้ดูได้เลยด้านล่างแท้เดิมนะครับ ไม่มีการแบบว่าทำมาแน่นอนทำสีไม่มีแน่นอน ดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังกระจกไล่ฝ้ามีมาให้แล้วนะ ติดฟิล์มมาให้ครบๆนะครับ มาดูด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายไฟเบรกมีมาให้ครบๆนี่โลโก้สปอร์ต Civic โลโก้สปอร์ตด้วยตัวสปอร์ตนะครับคันนี้กล้องถอยมีมาให้แล้วนะครับสำหรับคันนี้ นี่สปอยเลอร์ด้านหลังนะ สีดำเงาแบบนี้เลย ดูช่วงล่างกันดีกว่า เรามาดูช่วงล่างนะครับ อันนี้ช่วงล่างเดิมหมดนะครับ ให้ดูได้เลยนี่ ช่วงล่างเดิมนะครับล้อแม็กยางอะไหล่มีมาให้ครบๆนะครับ เดี๋ยวผมเปิดท้ายให้ดู เดี๋ยวเราเปิดท้ายให้ดูนะครับ นี่ เปิดด้านท้ายนะครับ เรามาดูด้านท้ายนะครับ สวยงามแบบนี้นะ เดี๋ยวเรา ให้ดูที่เก็บของด้านล่างนะ นี่ล้อแม็กยางอะไหล่มีมาให้ครบๆนะแม่ลงแม่แรงนะ ไม่ต้องห่วงรอยซีลจะเป็นซีลแท้เดิมจากโรงงานเลยนี่ซีลทางมะพร้าวนะครับ ตรงนี้ สวยงามแบบนี้เลย ใครได้อุปกรณ์ไปครบๆเลย ด้านหลังกว้างขวางนะครับ สามารถเก็บของได้เยอะแยะมากมายเลย นี่ ดูสภาพหัวน็อตนะครับ สภาพหัวน็อตด้านท้ายกัน เห็นไหม นี่ หัวน็อตไม่มีขยับนะครับ หัวน็อตสภาพเดิมเลยนะ เป็นสีเดิมจากโรงงานเลยไม่ได้ทำสีมานะครับ ด้านท้าย นี่ให้ดูได้เลย อาจจะเปิดยากนิดนึงนะครับ ด้านท้ายตรงนี้ นี่พอเห็นไหมครับ หัวนน็อตสวยเดิมหมดทุกจุดนะครับ ถ้าใครสนใจรีบติดต่อเข้ามาด่วนๆสำหรับคันนี้ Civic ตอนนี้เรามี 2 คันนะครับ จะเป็นตัว 1.8e กับ eSport คันนี้นะ สีดำกับสีขาวนะครับ คันนี้เป็นสีขาวตัว ท็อปเลย มาดูที่ด้านแผ่นเพจนะครับ แผ่นเพจตรงนี้ เลขตัวเครื่องตัวถังชัดเจนแบบนี้นะ ไม่มีตัดต่อตัวเครื่องตัวถังแน่นอนนะ สภาพหัวน็อตสวยแบบนี้นะฮะ ไม่มีการขันออกมาแน่นอนนะ นี่ให้ดูได้เลย ใครอยากได้แบบรถคุณภาพสวยเกรด A ต้องคันนี้แล้ว นะ สวยทุกคันผมบอกเลยรับประกันมีรับประกันหลังการขายทุกคันไม่ต้องห่วงนะ ถ้าใครสนใจรีบติดต่อมาด่วนๆเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องคันนี้กันดีกว่า พามาชมห้องเครื่องสำหรับคันนี้กันนะครับ นี่ผมบอกเลยมาดูสภาพเครื่องยนต์กันนะ คันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ 4 สูบเครื่องยนต์ iVTEC นะครับ 1,800 cc นะครับ 141 แรงม้าก็ถือว่าเยอะนะครับ คันนี้ถือว่าแรงด้วยจะเป็นเครื่องยนต์ iVTEC นะครับ เป็นระบบเทคเปิดนะ ถือว่าสวยมากๆดูสภาพเครื่องยนต์นะ ยังไม่ทำการปรับสภาพเลยนะคันนี้ ผมเพิ่งเปิดแอร์ดูท่อน้ำยาแอร์นี่แบบเย็นเจี๊ยบเลยนะ นี่รอยซีลนะ ให้ดูรอยซีลเลย ซีลแท้เดิมจากโรงงานนะเม็ดอาร์คเห็นชัดเจนแบบนี้ซีลทางมะพร้าวนี่ แท้เดิมจากโรงงานต้องแบบนี้เท่านั้นนะครับ ดูคานด้านหน้านะ ไม่มีบุบเบี้ยวแน่นอนนะเม็ดอาร์คเห็นชัดเจนแบบนี้ นี่ สภาพแบตนะ ปีที่แล้วไม่เป็นไรเราเปลี่ยนให้ฟรีไม่ต้องห่วงนะ นี่สภาพแต่ละคานด้านหน้านะคะแก้มด้านซ้ายด้านขวานะโลโก้มีมาให้ครบๆนะครับ ตัวอักษรแท้เดิมจากโรงงานเลยรอยทรงรอยซีลให้ดูได้เลย สวยงามแบบนี้เครื่องไม่ดังไม่มีควันไม่มีแบบว่าเยิ้มแน่นอนให้ดู รอยทรงรอยซีลนะ นี่ประกงประเก็นนะไม่มีแลบออกมาแน่นอน สวยงามแบบนี้เครื่องยนต์เดิมหมดทุกจุดนะเกียร์เดิมหมดนะฮะเครื่องยนต์เดิมเราขายเน้นสภาพเดิมๆนะครับ เราให้ดูด้าน หัวน็อตนะครับ นี่สภาพเดิมแบบนี้เลยแผ่นกันความร้อนด้านบนไม่ต้องห่วงนะ เราดูแลให้นะ อาจจะมีเล็กน้อยนะครับ ตามการใช้งานนะคันนี้รถเข้าปีที่10แล้วด้วย นี่สภาพหัวน็อตสวยแบบนี้เลย นะ ฝากระโปรงเป็นฝากระโปรงแท้เดิมจากโรงงานเลยเรดอาร์คเห็นแบบนี้ชัดเจนนะ แผ่นบาร์โค้ดยังอยู่นะ แผ่นบาร์โค้ดยังอยู่ถ้าใครสนใจคันนี้นะ รีบติดต่อเข้ามาด่วนๆเลยนะสำหรับ วันนี้นะ โปรโมชั่นเอาไปเลยประกันเครื่องเกียร์ฟรี 1 ปี หรือ 20,000 กิโลเมตรนะครับ เอาไปใช้งานคุ้มๆ มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้ด้วย 1 ปี 24 ชั่วโมงนะครับ อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถออกได้นะครับ มีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงที่เลย อาชีพไหนก็สามารถออกได้นะครับ อยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกรับรถ เรามีบริการรถสไลด์ส่งถึงหน้าบ้านเลย ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79 เท่านั้นนะครับ ถือว่าถูกมากๆนะสำหรับดอกเบี้ยรถเก๋งถูกมากๆ ถ้าใครสนใจรีบติดต่อมาได้ที่เบอร์ 062-269-0550 หรือแอดไลน์เข้ามาเบอร์นี้เลย ถ้าใครชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกด ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเป็นรถรุ่นอะไรรอติดตามได้เลย เจอกันใหม่ คลิปหน้า สวัสดีครับ